สวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าววิสิพามาเบิ่ง ร้านหมูกระทะเนาะ ร้านชาบูที่อ้อมน้อยเนาะ นายน้อยหมูกระทะ คนเยอะมากเลยพี่น้อง คนเยอะมากต้อง รอรับบัตรคิว ถึงจะได้เข้าร้าน
ลูกค้าบัตรคิวสีเขียวคิวที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองค่ะ
เบิ่งพี่น้อง
ลูกค้าบัตรคิวสีเขียวคิวที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองค่ะ
อันนี้เพิ่นถ่าคิวเลยพี่น้อง โอ้โห ร้านอะไรจะอร่อยขนาดนี้ มาดูครับ นี่รอคิวทั้งหมดเลย เต็มเลยพี่น้อง เป็นร้านบุฟเฟ่ รวมน้ำร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะ ดู คนรอบัตรคิว เพียบเลยพี่น้อง นายน้อยหมูกระทะ คนเยอะมากเลยครับ ดูร้านก็ใหญ่แต่ คนก็เยอะ อันนี้รอคิวใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะ
อร่อยมากค่ะ
หน้าตาเหมือนสาวลาวเลยเนี่ย
แม่นค่ะมาแต่
อ๋อมามามาแต่ลาวเนาะ โอ้ งามเนาะสาวลาวเนาะ อันนี้สาวลาวแม่นบ่น่ะ โอ้ อันนี้มามากินหมูกระทะที่อ้อมน้อยเลยแม่นบ่เนี่ย โอ้โต
มาเป็นเจ้าของร้าน
โอ้เบิ่งเบิ่งพี่น้อง สาวลาวมากินหมูกระทะ เบิ่งร้านบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คนเยอะมาก
บัตรคิวสีฟ้าคิวที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
คนเยอะมากเลย
บัตรคิวสีฟ้าคิวที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดค่ะ
ที่นั่งอยู่นี้รอคิวทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย นายน้อยหมูกระทะ ที่อ้อมน้อยเนาะ ดูคนเยอะมากครับ เดินเข้าไป จองบัตรคิวเต็มเลยพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้เข้า ก็ต้องรอเรียก ตามบัตรคิว ดูคนครับ เยอะมากเลย อันนั้นข้างในร้านนะ อันนี้ท่านที่รอรอบัตรคิวเนาะ แสดงว่าอร่อยมากเลยร้านนี้ บ่าววิเองก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะพี่น้อง ร้านดังว่าสั่นแซ่บหลายก็สิมาลองเบิ่งมื้อนี้ว่ามันสิแซ่บบ่ ลอกเป็นคิวเต็มเลยพี่น้อง ข้างนอกนี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง นี่ด้านนอกนะ ส่วนด้านในก็เต็มเหมือนกันครับ ด้านในดูร้านใหญ่มาก
บัตรคิวสีฟ้าคิวที่สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะ บัตรคิวสีฟ้าคิวที่สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะ ลูกค้าที่เรียกคิวแล้วตอน ลูกค้าที่เรียกคิวแล้วต่อแถวทางด้านในได้เลยนะคะ
อันนี้รอคิวนะครับเนี่ย รอคิวเด้อพี่น้อง ปวดกำลังเข้ามาบึมๆเลยคนหลายคักพี่น้องเอ้ย อันนี้เดินเข้าไป จองบัตรคิว ยืนรอกันเต็มเลยพี่น้อง
ลูกค้าที่ยังไม่ได้รับบัตรคิวเชิญรับบัตรคิวตรงจุดรับบัตรคิวนะคะ
ขนมอะไรแม่เดี๋ยวหนูส่ง